สวัสดีครับ ช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวเดินทางไกลรับฤดูหนาว เพื่อสุขอนามัยที่ดี เรามาลดฝุ่นในรถยนต์กันครับ นั่นคือการหมั่นนำผ้ายางรองพื้นออกมาทำความสะอาด ล้างและผึ่งแดดให้แห้ง แห้งแล้วก็เก็บนะครับ จะได้ไม่เสื่อมสภาพเร็วสำหรับพรมดักฝุ่นที่เป็นเส้นใยนั้น ไม่แนะนำสำหรับในรถยนต์นะครับ จะอมฝุ่นไว้ข้างใต้ และควรดูดฝุ่นบ่อยๆ อย่าลืมตามซอกเบาะด้วย ยิ่งถ้าเป็นเบาะผ้าก็เป็นธรรมดาว่าจะอมฝุ่นมากกว่าเบาะหนังครับระหว่างขับทางไกลควรเปิดอากาศในระบบหมุนวนภายในรถ หากจะดึงอากาศเข้ามาเพื่อเพิ่มออกซิเจน คลายความง่วงก็ควรทำในที่โล่งๆ อากาศดีสักครู่เดียว และไม่ควรเปิดหน้าต่างค้างไว้นานๆ ลมจะพาฝุ่นเข้ามาด้วย คำว่าฝุ่นนี้อาจจะหมายถึงละอองต่างๆ ที่บางคนก็แพ้นะครับ เช่น ฟางข้าวหรือเกสร สมัยนี้มีเครื่องฟอกอากาศสำหรับใช้ในรถด้วย ก็สามารถซื้อหามาเพิ่มเติมในรถกันได้ครับ สวัสดีครับ